พูดอะไรที่มันแบบว่าสะเทือนเลื่อนลั่นเลยเดี๋ยวเอามาให้ผมชนะนุ่นผมพูดให้สะเทือนเลยคำเดียวแล้วผมไปเลย โอ้ยอันนี้แรงแนทเอาอะไรรับไหว้ดี นะ ใช่ เอาพูดถึงระบบตุ้งก่อนดีกว่าระบบตุ้งก็คือสุดยอด
แล้วแบบตุ้งสุดยอดมากวันเนี้ยขอบคุณทุกคนจริงๆบอกเลย
นุ่นเป็นคนที่พูดคำว่าสุดยอดยากนะแสดงว่าต้องสุดยอดจริง
จริงตกใจเลย เพราะว่า
ตกใจ
จะเอาสีฟ้าใช่ป่ะจะเอาเป็นสีแอปสีฟ้าเราก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าสีฟ้ามันจะมีแบบเตือนเตือนเตือนใช่ป่ะแต่สีม่วงมันไม่มีเตือนคือต้องเข้าไปแล้วไปไล่ดู
อืม
เราก็ลองเลยเราก็เอาขึ้นเลย
อืม
แล้วก็ไลฟ์ไป โจนกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จดูอ่ะฮะ <laughs> เฮ้ยอะไร
โอ้ เอาดิ
โอ้โหแพ้ไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณคุณเดียครับผมขอบคุณเดียเกาหลีด้วยนะครับ
พี่ แนทไปลงไหลไป
อ้าววันนี้ก็จะเห็นชัดเจนแล้วคุณดูในชโนก็แพ้ผมนะ
เฮ้ยแพ้เราทุกคนเขาปาดไปแล้ว
ขอให้วันนี้ได้รางวัลเยอะๆนะขอให้แบบว่างานออกมาดีนะ แล้วก็ขอให้ได้ของกินเยอะๆนะกินให้มันน้อยๆหน่อยนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ว่าไหน
กินน้อยๆหน่อยมันกินเยอะเกินไปมันคือเมื่อคืนกินไม่หยุดเลย นะ เบาๆลงหน่อยนะ เบาๆ เอาเนี่ยสรุปไปเนี่ย โอเคแวะมาหาแค่นี้แหละ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบอกตุ้งบ๊ายบาย
ลิง
โอเค ออกไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนลืมละ
เอาไม่เป็นอีก ไม่ต้องถาม้
รู ฉันรู้ ฮะ
ไม่เป็นเหมือนกันไม่ต้องถามด้วย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
แต่สุดยอดจริงๆใช่ไหม
<laughs> แกเนี่ยถึงได้ไลฟ์อีกรอบนึงมาขอบคุณ
โอเค